นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ The Psychology of Trading Tools and Techniques for Minding the Market ของ Brett N. Steenbarger นี่ก็เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งของคนเขียนคนนี้ที่พยายามจะอธิบายในเรื่องของจิตวิทยาได้มากที่สุด เมื่อจิตวิทยาเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆของการที่เราจะทำอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่อาชีพใดก็ตาม คุณต้องมีจิตวิทยาอารมณ์ที่มั่นคงพอสมควร ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่สามารถทำกิจหน้าที่การงานได้อย่างสมควรเลย เมื่อชีวิตเรามาบ่งชี้ว่าให้เราเรียนรู้และรับมือกับสิ่งที่เราอยู่ตรงหน้าให้มากที่สุด ปัญหาของเราที่มันหนักหนา นั่นก็คือเราไม่รู้เลยว่าอารมณ์วันนี้เราเป็นอย่างไร บางคนนอนไม่หลับ บางคนใช้คาเฟอีนไปเยอะมาก ก็เลยมีผลกระทบต่อการนอนหลับ บางคนเพิ่งทะเลาะกับแฟนมา บางคนเพิ่งทะเลาะกับลูกมา แน่นอนเรามีปัญหาเต็มไปหมดเลยในชีวิตประจำวัน จิตวิทยาอารมณ์นี้มันหมายความว่าเราต้องประคับประคองอารมณ์ เรียนรู้ว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น และเดินหน้าต่อไป เมื่อเรามาเทรด แน่นอนเราต้องขาดทุน เราต้องกำไร บางครั้งเราอาจจะขาดทุนอย่างต่อเนื่อง เราก็ต้องมีมุมมองว่า โอเค เราต้องปรับกลยุทธ์ set up หน้าเทรดให้ดีที่สุด นี่แหละจึงเป็นสิ่งที่ลงตัว และเหมาะสมกับสิ่งที่เราควรทำ ไม่ใช่ว่าเราไปตีอกชกหัว ตีอกชกตัวว่าเรานี้ผิดพลาดอย่างมหันต์เลย หรือเราไม่คู่ควรกับการเทรดอีกต่อไป แน่นอนว่าการที่เราขาดทุนในตลาดมันย่อมเกิดขึ้น แล้วแน่นอนว่าการที่เรายังยืนหยัดต่อสู้ก็ย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นตามมา มันจึงเป็นหน้าที่ของเราว่าเราต้องถามตัวเองให้ดีๆ ในการที่เราเข้ามาในตลาดหุ้น ตลาดโภคภัณฑ์หรือตลาดใดก็ตามที่เราต้องการเทรด เราเตรียมใจและเผื่อใจมากน้อยเพียงใดกับการขาดทุน รวมไปถึงถ้าเกิดสมมติเราไม่มีจิตวิทยาอารมณ์ที่มั่นคงพอสมควร เรามีโอกาสหมดตัวได้เลย เราเตรียมพร้อมมากน้อยเพียงใด นี่จึงเป็นโจทย์ที่ยากและเราจำเป็นต้องทำ ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่า จิตวิทยาการเทรดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มันเป็นแม่บทของการที่เราจะประสบความสำเร็จในการเป็นนักเทรด เมื่อการเป็นนักเทรดที่ดีนั้นจำเป็นจะต้องมีความมั่นคงของจิตใจ เมื่อพื้นฐานของชีวิตกำลังจะมาบอกกับเราว่าให้เราทำสิ่งที่เราควรทำมากที่สุด อย่าไปทำสิ่งที่เราอยากทำจนเกินไป เชื่อเซนส์ตัวเองในสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่ามันเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปอย่างอนาคต แน่นอนบางคนเซนส์ดีบางคนเซนส์ไม่ดี แต่ยังไงแล้วผมก็อยากให้ทุกคนเชื่อเซนส์ของตัวเองอยู่ดี เพราะเซนส์นี้เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่เราต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิต ถึงมันจะไม่ค่อยเป็นเพื่อนกับเรา เป็นมิตรกับเราเท่าไหร่ เราก็แค่พยายาม train มัน และพยายามฝึกมันก็พอ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะเป็นนักเทรดที่ดีได้ เราต้องมีจิตวิทยาอารมณ์ที่มั่นคง ต้องมีความชัดเจน เด็ดขาด แล้วก็เทรนตรงกับสิ่งบางสิ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกอย่างไม่เป็นอย่างสิ่งที่เราต้องการ เราแค่ cut loss หรือว่าตัดขาดทุนนั่นเอง เมื่อนักเทรดที่ดี กับนักเทรดที่ไม่ดีจะแยกออกจากกันอย่างชัดเจน ซึ่งจะดูได้จากวินัยในการเทรดอย่างสมมาตรกับจำนวนเงินที่ลงไป ถ้าเกิดสมมติเราไม่สามารถที่จะเป็นนักเทรดที่ดีได้แน่นอนจำนวนเงินการ set up หน้าเทรดรวมไปถึงสิ่งต่างๆที่มันกำลังบ่งชี้ว่าเรากำลังจะขาดทุนในอนาคตอย่างแน่นอน นี่จึงเป็นเหตุผลที่สำคัญว่าเหตุกับผลย่อมตรงกัน เมื่อเหตุปัจจัยนั้นก่อเกิดแบบนี้ผลลัพธ์ก็ย่อมติดตามเป็นเงาตามตัว เราไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ตลอดเวลาถ้าเกิดสมมติเราไม่มีเหตุผลในการเข้าซื้ออย่างชัดเจนแน่นอนจุดเข้าจุดออกเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขาดทุนนั่นแหละเราจะทำอย่างไร การที่เราจะขาดทุนได้เราก็ต้องยอมรับการขาดทุนได้ก่อน เราต้องมีบาดแผล ไม่ว่าจะเป็นการขาดทุนอย่างซ้ำซากเรากำไรเพียงนิดเดียว หรือว่าเรามีปมปัญหาชีวิตที่มันเกี่ยวโยงกับการที่เรามาหาเงินในตลาดหุ้น หรือตลาดโภคภัณฑ์ต่างๆ แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเชื่อมโยงเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็ทำหน้าที่ของตัวเองและรับรู้ว่าวันนี้เราควรทำสิ่งใดให้มันดียิ่งขึ้น แล้วนักจิตวิทยากับนักเทรดมีความเกี่ยวโยงอย่างไร มันจึงเป็นโจทย์ที่ยากอย่างยิ่ง ที่ทำอย่างไรให้มันสามารถประยุกต์ใช้ได้อย่างลงตัว ผมต้องยอมรับว่าตั้งแต่ที่ผมเกิดขึ้นมาเนี่ยผมก็ได้ศึกษาจิตวิทยาตั้งแต่เริ่มต้นเลย จริงๆแล้วผมชอบเรื่องจิตใจเรื่องเหตุผลในการมีชีวิตอยู่รวมไปถึงทำไมผู้คนถึงต้องมีการโกหกกัน การหลอกลวงกันที่ทำให้อีกคนนึงเนี่ยเหมือนถูกดีเซปหรือว่าบิดเบือนจากภาพความเป็นจริงไปเนี่ยเป็นเพียงเพราะอะไร แล้วคำว่าจิตวิทยากับการเทรดเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีความเชื่อมโยงเป็นเนื้อเดียวกันอย่างไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ก็เพียงเพราะมันคืออาชีพที่จำเป็นต้องจัดการกับอารมณ์ตัวเองในทุกๆวัน การเราเล่นหุ้นเนี่ยเราไม่ต้องปรึกษาใคร เราเล่นของเราอยู่ที่บ้าน เราจะอยู่ตรงไหนก็ได้เราก็เทรดหุ้นได้ แล้วแน่นอนศัตรูตัวฉกาจคือตัวของเราเอง ถ้าเราไม่ตกผลึกกับชีวิต ถ้าเราไม่ตระหนักรู้กับชีวิต เราจะสามารถเป็นนักเทรดที่ดีได้อย่างไร นี่จะเป็นความเชื่อมโยงที่เกี่ยวโยงกันอย่างแท้จริง และเราไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้เลย เมื่อคนเขียนนั้นพยายามที่จะเป็นนักจิตบำบัด และเขาก็ย่อมให้คำปรึกษามามากมาย เขาย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าคนไข้คนนี้มีปัญหาอะไร ทำไมคนไข้คนหนึ่งถึงประสบบาดแผลทางจิตใจได้นานมากกว่าคนอื่น ทำไมบางคนนั้นเจอบาดแผลคล้ายๆกัน แต่ทำไมเขาสามารถเยียวยาตัวเองได้แล้ว สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับระยะเวลา มันเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าการยอมรับตามความเป็นจริง ยิ่งเรายอมรับความเจ็บปวดได้ไวได้เร็ว เราก็จะบ้าน้อย หรือว่าเราก็จะเนิ่นช้าน้อยนั่นเอง หน้าที่ของเราคือยอมรับว่าเราขาดทุน เรียนรู้กับมัน เข้าใจมัน วันหนึ่งเราก็จะมีกำไรเติบโตได้อย่างแน่นอน ขอแค่วันนี้เราอย่าเพิ่งไปคาดหวัง อย่าเพิ่งไปนำการขาดทุนมาเป็นปมปัญหาชีวิต หรือว่าสิ่งอื่นสิ่งใดมาเกี่ยวข้องกับการขาดทุนในครั้งนี้มากจนเกินพอดี แล้วเราก็สามารถทำได้ในอนาคตอย่างแน่นอน ถ้าเราตั้งใจจริง การเป็นนักบำบัดเราจะเห็นปัญหาอย่างมาก มันเชื่อมโยงกับความรู้สึกเบื้องลึกว่าความกลัวเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ถ้าเราตระหนักถึงความกลัวมันจะคลี่คลายลงไป ผมเชื่อว่าความกลัวเนี่ยมันเป็นเหมือนเมฆหมอกที่มาบดบังทัศนียภาพของเรา แน่นอนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะมาปิดบังซ่อนเร้นหรือว่าทำให้ทุกอย่างมันมาลายหายไป ความกล้าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญยิ่งต่อความกลัว มันไม่ใช่เป็นสิ่งตรงข้ามแต่มันเป็นสิ่งคู่กัน แน่นอนพอหมดความกลัวไปเราก็มีความกล้ามากขึ้น ผมเชื่อว่าเรากลัวเพราะว่าเราแค่คิดไปก่อน เราคิดว่ามันจะขาดทุน เราคิดว่ามันจะเจ็บปวดทรมาน เราเลยกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนั้นพอมันเกิดขึ้นจริงปุ๊บมันเป็นบาดแผลว่าทำไมเงินนี้หายไป ฉันหาเงินมาแทบตายทำไมมันถึงสูญสิ้นไปได้ง่ายขนาดนี้ เราพยายามเปรียบเทียบความรู้สึกกับภาพตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว เราไม่รู้จักตลาดหุ้นด้วยซ้ำ เราไม่เข้าใจการเทรดซะด้วยซ้ำ แล้วเราก็เข้าไปเทรด บางคนเข้าใจดีแต่ไม่เคยเทรดจริงๆ เขาจะไม่เคยรับรู้ถึงจิตวิทยาอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง การขาดทุนจริง การกำไรจริง เมื่อมีความสุขจริง ร่าเริงจริง เราก็ทุกข์จริง แล้วก็สลดหดหู่จริงๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์มันเกิดขึ้นประจักษ์อย่างสิ่งที่มันเป็นเนี่ย มันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่านี่คืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง แล้วพอเราเข้าใจว่าการเทรดที่ใช้เงินของเราที่ไม่ได้ใช้โปรแกรมเทรดอย่างหลอกๆ นั่นหมายความว่าเราเริ่มที่จะเข้าใจจิตวิทยาอารมณ์ของเราอย่างแท้จริงแล้ว นั่นแหละจึงเป็นสิ่งที่เป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักในการที่การเทรดนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงในอนาคตสืบไป มันจึงเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องเรียนรู้ให้มากหาข้อมูลให้เยอะและอย่าลืมเด็ดขาด ลองลงสนามจริงแล้วเราจะได้เข้าใจอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆ สุดท้ายนี้ทั้งนี้ปมในอดีตมันมีส่วนอย่างมากต่อบาดแผลทางจิตใจ ซึ่งบาดแผลของการขาดทุนอาจจะเป็นแผลที่ยากจะเยียวยาได้ ตกผลึกกับชีวิตให้จงได้แล้วมันจะดีขึ้นเอง ผมว่าอาชีพทุกอาชีพมันมาบ่งชี้ว่าเราก็แค่ทำหน้าที่ของมันไป เราไม่สามารถที่จะบ่งชี้ได้เลยว่าสิ่งที่เราทำทุกวันนี้มันต้องทำให้มันดีขึ้นหรือแย่ลง นั่นหมายความว่าชีวิตนั้นถึงแม้จะมีทางเลือกมากมายแต่ทางที่เราเลือกจริงๆมีแค่ทางเดียว ในท้ายที่สุดแล้วเราก็เหมือนว่าเราไม่ได้เลือกอะไรเลย ทางนั้นมันมาให้เราเลือก และเรานั้นก็เลือกทางนั้นโดยปริยาย ชีวิตนั้นไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่นัก ถึงมีทางเลือกเราก็แค่เลือกว่าเราจะทำอย่างไรในณวันที่เราเดินทางนี้เท่านั้น เราไม่สามารถเลือกทางเดินเองได้จริง ทุกอย่างจะเหวี่ยงมาให้เรารับรู้ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง เข้าใจก็ดีไม่เข้าใจก็เนิ่นช้าต่อไป สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำเราทุกๆคนว่าให้เราหมั่นสร้าง สิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเรานั่นคือประสบการณ์การเรียนรู้และอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง วันหนึ่งคุณตกผลึกกับชีวิตได้ คุณก็จะเล็งเห็นว่านี่ยังเป็นสิ่งที่ไม่ยาก แต่แน่นอนมันก็ไม่ง่าย ชีวิตนั้นเชื่อมโยงกับหน้าที่การงาน เชื่อมโยงกับการเทรด แล้ววันหนึ่งเราจะสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ คุณไม่ต้องคิดว่าจิตวิทยาอารมณ์จะใช้ได้แค่กับการเป็นนักเทรดเท่านั้น แต่มันใช้ได้กับทุกสรรพสิ่ง ใช้ได้กับชีวิตความสัมพันธ์ อาชีพการงานที่คุณทำอยู่ณวันนี้ นั่นแหละจึงเป็นสิ่งที่ควรทำ และควรศึกษาอย่างยิ่งว่าคุณเป็นคนอย่างไร มีความมั่นคง รวนเร หรือว่ามีความคิดที่ดีหรือแย่แค่ไหน เพื่อให้เราสอบทานตัวเองรับรู้ว่าตัวเองนี้ควรจะเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงอย่างไรบ้างเพื่ออนาคตที่ดียิ่งขึ้นคุณต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ